อ้าว จะนอนตรงนั้นเหรอหืม วันนี้จะนอนตรงจะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนตื่นมากินข้าวแล้วก็อยู่ตรงนี้นะคะ ดูดูดูค่ะ ดูดูดูคุณพาสุขค่ะให้นอนเปก็ไม่นอนค่ะ เอาเราจะขึ้นไปข้างบนจะขึ้นได้ต้องออกมาก่อน เอาออกมาออกมา ออกมา มาเร็วลงมาลงมา ลงมาจะไปไหนจะไปไหนอืมจะไปไหนเอาโดดโดดโดด โดดโดดโดดเอาโดดไม่ได้อีกโอ้ยหนักพุง หนักพุงเอาจะขึ้นไปไหนเอาขึ้นขึ้น ไปไหนอืมไปไม่ได้โอ้ยใครบอกให้กินเยอะอ่ะอืมใครบอกให้กินเยอะ อ่ะลงมาลงมา มาเร็ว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 ลงมาเร็วลงมามามาอ่ะมานี่มานี่มาเร็ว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  โดดลงมานอนนี่นอนเบาะนี่นี่นอนเบาะข้างล่างนี่นะนี่นี่นี่ มาเร็วเร็วเร็ว เร็วโดดได้ไหม มาป้าเอาลงมา จะลงไหมลูกลงไหม ลงไหมอืมลงไหม อืมจะขึ้นข้างบน ปลดให้ก็ได้ป้าปลดให้ก็ได้นี่อ่ะ นี่นะคะทุกคน โอ้ยอย่ากัดป้าแล้วป้าจะปลดให้อย่ากัดป้าทำไม นะ อ่ะ <laughs> ปลดยากจริงมือเดียวนี่ปลดยากจริงนะคะทุกคน เอาเอา ได้ไหมเอาลงมาลงมา โอ้ลงมาได้แล้วลงมาได้แล้ว ลงมาได้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเอาผ้าไปซักก่อน ผ้าไปซักให้ก่อนผ้าไปซักให้ก่อนอืมอ่ะโบกมือบ๊ายบาย โบกมือบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอาจจะนอนไหนจะนอนไหน